สวัสดีครับผมนายชยนโคตาครับผู้ใหญ่หมู่สิบแสงทองพัฒนาครับตำบลวังทอง อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ถ้าเป็นโครงการที่ ช่วงสงกรานต์ครับเจ็ดวันอันตรายครับซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองร่วมกับ ผู้นำ ฝ่ายปกครองครับของอำเภอนาวัง ได้ ลง จุด ตรวจ เพื่อบริการพี่น้องประชาชนใน ที่เดินทางผ่าน พี่น้องชาวอำเภอนาวังของเราครับ ก็ผัดกันเป็น เวลาครับที่ ลงจุดตรวจ ผัดละสิบคนครับเพื่อคอยบริการพี่น้องประชาชนของเราที่เดินทางผ่านไปมา ต้องกราบขอบคุณที่ทุกๆหน่วยงานครับที่ท่าน ได้ ให้ ไม่ว่าที่จะเป็นกำลังใจตรวจเยี่ยมหรือว่า เป็นสิ่งของที่ช่วย ในการที่ พี่น้อง ให้กำลังใจกับ คณะกรรมการที่ ลงด่านทุกครั้งครับ ทางนี้ก็ต้องถือว่า เป็นการ ดูแลครับพี่น้องที่เดินทางไปมาลดอุบัติเหตุบนท้องถนน บางครั้งก็ เดินทางมาบางท่านก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็สอบถามที่ทางผ่านครับก็คอยอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านครับ
วังทองร่วมใจเดินทางปลอดภัย